ก็สวัสดีนะครับ วันนี้ก็เป็นวันที่ สิบแปด มกราคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก ก็สวัสดีปีใหม่กับเพื่อนๆทุกท่านด้วยนะครับ วันนี้ผมก็อยู่ที่ตลาดจตุจักรครับ มาก็เป็นครั้งแรกเลยนะ ผมไม่เคยมาดูปลาลานเร่เลยสักครั้งนะครับ เพราะว่าคือผมรู้แหละว่าเขาเป็นปลาถุงอะเนาะ ก็สงสารอะดูแล้วก็สงสารแต่ว่าก็เข้าใจนะครับพ่อค้าแม่ขายเขาก็ต้องทำมาหากินเนาะเลี้ยงลูกเลี้ยงเต้า ก็ไปดูกันก่อนเลยดีกว่าครับก็สวัสดีครับ จุกน้อย Channel สาระปลาสวยงามเข้าสู่ปีที่สามแล้วนะครับ ก็วันนี้ผมก็มาอยู่ที่ลานเร่จตุจักรนะครับ ก็อย่างที่ผมพูดทิ้งท้ายไว้นะครับ ก็คือ ก็สงสารปลาเนาะเห็นเป็นปลาถุงอะไรเงี้ย แต่ว่าเราก็ต้องเข้าใจพ่อค้าแม่ขายด้วยนะครับ เขาก็ต้องทำมาหากินนะเนาะก็ถ้าโลกสวยนักก็ไม่ต้องมาดูนะครับ ก็ไม่ต้องมานะ แต่คือผมก็ไม่เคยมาเลยนะครับ ก็เลยอยากจะมาเปิดหูเปิดตาดูสักครั้งเนาะตอนนี้ผมอยู่ตรงไหนแล้วเนี่ย มันน่าจะทะลุกันได้นะ อ่า เจอแล้วครับ โอ้บรรยากาศก็คึกคักมากๆฮะครับปลามากมายเลยนะครับ ก็กระซิบกระซาบนิดนึงนะ เดี๋ยวเขาหาผมบ้า <laughs> นะฮะโอ้มากมายจริงๆครับ ปลาก็หลากหลายสายพันธุ์เนาะขาวๆทั้งนั้น อ่าไม่ใช่นะครับ ก็เดี๋ยวเลยไล่ดูเลยนะ ดูปลาทองกันดีกว่าครับปลาทอง ก็มีมากมายนะ มีทั้งแบบตัวใหญ่ตัวเล็ก แต่คือซื้อตอนมันต้องเหมาถุงอะเนาะ เราจะไปขอแบ่งมาตัวเดียวก็เขาคงไม่ให้นะครับ อ่าพวก
โอ้ปลาเหยื่อไม่มีลูกค้าสั่งมันเบิกมากมาย
ปลาภาพปะเนี่ย โอเคครับเดี๋ยวไล่ๆดูนะ
เขาสั่งเยอะแยะมากมายไม่มีไม่มีเลย
ขอโทษครับ สวายเผือกนะครับ พวงทองอะไรเนี่ย คูแดงคูดำก็มี ปลากัดก็มีนะครับปลากัดสวยๆนั่นเลยเนี่ย อืม ก็เดี๋ยววนมาทางนี้ด้วยครับเมื่อกี้เห็นปลาทองสวยๆอยู่นะ พวกสิงห์ดำตัวเล็กก็มีนะ ห้าสีก็สวยดีนะเนี่ย เอ๊ะตัวนี้เดี๋ยวดูตัวนี้หน่อย เออสวยมากเลยนะครับ หนึ่งพัน หนึ่งพันหรือหนึ่งพันหก เอ้ยหรือหกร้อย เฮ้ยหกร้อยก็โอเคนะ ตัวใหญ่มากสวยด้วยครับ หกร้อยนะหกร้อยครับ เออวางวางดีค่อยๆวางนะสงสาร เนี่ยนี่หกร้อยเหมือนกัน สวยอยู่นะเนี่ย เออสวยนะ หกร้อยครับ เออเดี๋ยวดูไปเรื่อยๆแล้วนะครับ ก็ส่วนใหญ่เท่าที่ผมทราบๆมาก็จะเป็น พวกร้านปลาที่มีเขาเรียกว่าอะไรอะ มีหน้าร้านอะไรเงี้ยเขาก็จะมารับกันเยอะเหมือนกันนะครับ ส่วนนักเลี้ยงทั่วๆไปก็มีนะ คือราคาไม่แพงอะครับ ก็มี มีทุกวันพุธนะครับตลาดเร่ ผมผมเคยมาแล้วแล้วทีหนึ่งอะคราวที่แล้วอะ แต่มาแบบ ช่วงบ่ายเนาะ ตลาดวาย ไม่มีไม่มีพ่อค้าแม่ขายเหลือเลยสักคนนะ คือมาแนะนำให้มาช่วงเช้าๆนะครับเพราะว่า อย่างที่ผมเรียนให้ทราบไปอะคราวที่แล้วเนี่ยผมมาประมาณบ่ายโมงบ่ายสองเนี่ย มันปิดบ่ายสามโมงหรือไงเนี่ยครับ คือบ่ายโมงบ่ายสองเนี่ยเริ่มเริ่มไม่มีขายแล้ว ก็คือ เขาก็ขายกันไม่ได้เยอะแล้วเนาะเขาก็กลับบ้านกลับช่องกัน ครับ โอ้ตัวใหญ่ๆบักเอฟก็มีฮะ โอ้หงายท้องซะแล้วลูกเอ้ย
ตัวเล็ก
ก็อาจจะออกเสียงดังมากไม่ได้นะครับ เพราะว่าเดี๋ยว โอเคครับ เดี๋ยว หลบทาง โอ้ ออรันดา ออรันดาตัวใหญ่ยักษ์ก็ สองสามร้อยนะ เดี๋ยว เหลืออีกโซนเดียวเนาะ ปลาคาร์ฟก็มีนะครับ ปลาสุภาพ เยอะแยะมากมาย พวกกุ้ง กุ้งแคระนะครับ ไม่ ผมไม่รู้ว่าเรียกอะไร ผมเรียกกุ้งแคระไปก่อน จะเรียกกุ้งฝอยก็กระไรฮะ เดี๋ยว เอาไปทำกินซะ <laughs> ไม่ใช่ เดี๋ยวมีคนตามมาครับ ก็หลบทางเขาหน่อย ก็เป็นการมาครั้งแรกนะครับ ก็ถือว่าได้เปิดหูเปิดตาเนาะ ก็ลงคลิปโชว์นะครับ เอ่อ เผื่อว่า เพื่อนๆต่างจังหวัดเนี่ยไม่เคย ไม่เคยเห็นกันเนาะ ก็เผื่อมีเวลาว่างได้ข้ามกรุงเทพช่วงวันพุธก็ อยากให้มาดูกันครับ คือในโซนนี้ร้านปลาเนี่ยเขาก็จะเปิดเป็นตามปกติกันอยู่แล้วนะครับ เนี่ย ร้านรวงต่างๆก็เปิดตามปกตินะครับ แต่แค่จะพิเศษในช่วงวันพุธวันพุธนะครับ ที่จะมี บรรดาปลาถุงมาวางขายวางจำหน่ายกันแบบนี้นะครับ ก็เยอะแยะลานลานตามาก คือเลือกไม่ถูกอ่ะ คือน่าจะต้องใช้เวลาเหมือนกันนะ ถ้าจะเลือกจริงๆ ก็ พวกไซส์ขุนเนี่ยเยอะมากครับ แต่ขายทีแบบขายเยอะมากนะ หลายตัวเนาะ ปลาคาร์ฟอะตัวใหญ่เหมือนกันนะเนี่ย เฮ้ย เกล็ดแก้วน่ารักมากเลยอะไซส์ขุนอะดูแบบเหมือน เม็ดอะไรก็ไม่รู้อะ กลมๆ ลูกโป่งก็มีนะครับ สิงห์เสิงอรันดา เยอะแยะมากมีนะครับ สิงห์ดำตามิดก็มีนะอรันดาดำก็มีนะครับ ก็ประมาณนี้แล้วกันเนาะ เพราะว่า ผมก็อย่างที่บอก บอกสองรอบ ก็มาเปิดหูเปิดตานะครับ คือจริงๆผมก็ ไม่ได้ชอบปลาถุงเท่าไหร่นะ ก็สงสารมันแต่ว่า ถ้าโลกสวยก็อย่ามานะครับ ก็ขอบคุณที่รับชม จุกน้อย Channel สาระปลาสวยงาม ปีสาม